เราปฏิบัติธรรมมาก็นานพอสมควรแล้ว พยายามทำสังเลขธรรม เครื่องขูดเกลากิเลสของตนเองอยู่ทุกวัน และเราต้องรู้ไหมว่าตอนนี้กิเลสของเราสิ้นไปแล้วเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าขอน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้า ในพระสูตรที่ว่า สิ้นกิเลสก็แล้วกัน ไม่ต้องรู้ว่าสิ้นไปเท่าไหร่ มาสาธยายค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือน รอยนิ้วมือ หรือรอยนิ้วหัวแม่มือ ย่อมปรากฏอยู่ที่ด้ามเครื่องมือของพวกช่างไม้ หรือลูกมือของพวกช่างไม้ แต่เขาไม่มีความรู้ว่า ด้ามเครื่องมือของเรา วันนี้สึกไปเท่านี้ วานนี้สึกไปเท่านี้ วันอื่นๆสึกไปเท่านี้เท่านี้ คงรู้แต่ว่ามันสึกไปสึกไปเท่านั้น นี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุตามประกอบภาวนาอยู่ ก็ไม่รู้อย่างนี้ว่า วันนี้อาสวะของเราสิ้นไปเท่านี้ วานนี้สิ้นไปเท่านี้ วันอื่นๆสิ้นไปเท่านี้เท่านี้ รู้แต่เพียงว่าสิ้นไป ในเมื่อมันสิ้นไปสิ้นไปเท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น สาธุค่ะ